สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตนะครับสำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะหรือว่าบัตรคนจนประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี หกเจ็ด เรามาดูกันครับว่าได้รับเงินกี่บาทนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่เรามาแบ่งปันกันนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดือนธันวาคมเนี่ยคลังครับมีการโอนวงเงินทั้งหมดเนี่ยฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท เข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแล้วก็มีเงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีรอบเก็บตกครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็รับกันค่อนข้างหลายช่วงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของเงินช่วงเดือนธันวาคมนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเรามาเช็ครายละเอียดกันตั้งแต่ต้นเดือนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของวันที่หนึ่งธันวาคมครับก็จะมีวงเงินที่ต้องบอกว่าเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ แล้วก็ไม่สามารถสะสมไปในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับแปดสิบ บาทต่อนะครับสามเดือนนะก็น่าจะเป็นช่วงสามเดือนสุดท้ายนะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเหมาจ่ายอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับก็ประกอบไปด้วยรถบขส รถไฟขสมก รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล หรือว่า อี บี เอ็ม นะฮะแล้วก็รถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะนี่ก็เป็น ในเรื่องของวงเงินค่าเดินทางผ่านนะครับขนส่งสาธารณะนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในช่วงของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม อันนี้ก็จะโอนเข้านะครับบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน หรือจะเป็นบัญชีธนาคารเงินฝากนะครับของผู้ที่มีสิทธิ์แล้วก็ผู้ที่รับมอบอำนาจนะฮะซึ่งเรียกว่าเบี้ยความพิการนะอันนี้ก็จะ ได้รับนะครับในเรื่องของบัญชีนี้นะซึ่งก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ สำหรับวงเงินนะครับผมในส่วนของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยนะครับก็จะต้องแบ่งเป็นลักษณะ สอง วงเงินก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติม แล้วก็เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับสำหรับนะครับรายละเอียดก็คือว่าต้องเป็นผู้พิการนะมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวผู้พิการได้รับสิทธิสวัสดิการนะครับของรอบใหม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับกับนะธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อนที่จะได้รับสิทธิ์ สำหรับเงินเนี่ยก็จะเป็น แปดร้อย บาทจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับผมตามบัญชีธนาคารเดิมทุกวันที่สิบของเดือนถูกไหมที่ได้รับของเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับก็จะได้รับการโอนเงินทุกวันที่ยี่สิบของเดือนนั่นคือวันที่สิบธันวาคมนะครับที่เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับเข้าบัญชีเงินฝากนะอันนี้ก็จะได้รับตามนี้สำหรับวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับต่อมาครับผมก็จะได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้านะซึ่งสามร้อยห้าสิบบาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนนะครับผมที่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับการลงทะเบียนนะครับต้องลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมนะครับเป็นต้นมาละนะโดยผู้ที่ใช้ไฟ ตามเงื่อนไขซึ่งเขาก็มีกำหนดไว้สองส่วน ส่วนแรกก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนนะครับอันนี้ก็จะต้องติดต่อกันเป็นระยะเวลาสามเดือนจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็รูปแบบที่สองก็คือเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนแต่ว่าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้านะครับในวงเงินที่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะฮะ ต่อมาครับในเรื่องของเกี่ยวกับค่าน้ำประปานะอันนี้ก็จะได้รับหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนซึ่งเป็นเงื่อนไขเหมือนกันครับคือท่านจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีก่อนนะครับตามกำหนดที่กำหนดไว้ ในรูปแบบของการได้รับสิทธิ์ก็คือต้องเป็นการใช้น้ำประปานะครับเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทจะได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทโดยส่วนเกินนะครับก็ต้องชำระเองนะถ้าเกินไปหนึ่งร้อยนะเกินไปหนึ่งร้อยแต่ว่าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทเกินไปเท่าไหร่นะก็หักออกหนึ่งร้อยแล้วก็ที่เหลือก็จ่ายเอง ถ้ากรณีที่ใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะเพราะว่าเขาไม่ให้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับในเรื่องของนะครับตัวอื่นแน่นอนครับก็จะเป็นรูปแบบของรอบเก็บตกก็คือเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซึ่งโอนเป็นเงินสดนะครับครั้งที่สามจะจ่ายในวันที่สิบเก้าธันวาคมนะครับอันนี้ก็แน่นอนว่าสองกลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มผู้ที่ทำบัตรหรือว่าต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการอันนี้ต้องเสร็จภายในวันที่สามธันวาคมนะซึ่งยังมีเวลาอยู่นะครับแล้วก็ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าแก้ไขบัญชีนะครับภายในวันที่สิบหกธันวาคมปีหกเจ็ดเท่านั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตแบ่งปันกันรวมไปถึงสำหรับใครที่ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้ว ท่านได้รับสิทธิ์สำหรับบัตรนะครับสวัสดิการแห่งรัฐก็อย่าลืมไปรายงานตัวหรือว่ายืนยันตัวตนก่อนท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะครับผมนะต่อเนื่องไปนะครับไม่ได้รับย้อนหลังอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตกันสำหรับนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนนะครับธันวาคมนะให้กับทุกท่านได้เช็คแล้วก็ตรวจสอบกันประมาณนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมนำมาพูดคุยแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ